เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ไปนอนพักที่โรงแรม แล้วก็วันนั้นอะเราไปกับเพื่อนๆเราก็เสียงดังไปนิดนึงข้างนอกอะไรครับเป็น มีเหมือนเป็นแบบเงาดำๆฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ สวัสดีครับผมก้าวหน้านะครับ Kittipat Kaewcharoen ครับ แม่แม่เป็นครูนาฏศิลป์ เขาก็เลยแบบมีชื่อที่แบบเกี่ยวกับนาฏศิลป์อะไรเงี้ยก้าวหน้าก็เป็นเหมือนชื่อท่าท่ารำท่าหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนทำให้ลูกแบบมีชื่อมงคลเพื่อว่าอนาคตจะได้แบบก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเหมือนเราก็ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่า เราจะมานั่งอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆก็เป็นแค่เด็กเนิร์ดธรรมดาเลยครับเด็กเนิร์ดที่แบบ ชอบเรียนชอบอ่านหนังสือชอบคิดเลขก็ตอนเด็กก็ไม่ได้มีความคิดที่จะมาเป็นนักแสดง <laughs> เหมือนอย่างวันนี้อะไรเงี้ย เหมือนเราก็แค่ดำเนินชีวิตไปเรื่อยเหมือนก็แค่ก้าวไปข้างหน้าครับ <laughs> ในทุกๆก้าวในทุกๆวันอะไรเงี้ย
แล้วพอได้ทำแล้วมันชอบใช่ไหม
พอได้ทำเราก็รู้สึกสนุกได้ทำได้เจอเพื่อนๆเหมือนตอนเราอ่านหนังสือครับเราอ่านหนังสืออยู่แค่ แค่คนเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ไปเต้นเราได้ไปร้องเพลงเงี้ย เราได้อยู่กับเพื่อนๆมันสนุกอ่ะก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็เลยฝึกมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ตอนนั้นครับ ตอนเด็กๆคือ อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์มาก คือช่วงนั้นก็แบบ crazy คณิตศาสตร์ทำโจทย์ทำโจทย์ทำโจทย์พอช่วงม ห้า เราก็ได้มีโอกาสแบบแวบไปร้องเพลงเราก็ชอบอะไรเงี้ยเออเราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ยังชอบคณิตศาสตร์อยู่ก็เลยมหาลัยก็เลยเข้าที่คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาคณิตศาสตร์ที่จุฬาครับก็เลยมาเดินสายคณิตศาสตร์ต่อฮะ ความเชื่อไสยศาสตร์เอา เราเราเรียกว่าเราชอบมูดีกว่า <laughs> ก็จะมีมีเทพแบบอย่างพระพิฆเนศเนี่ยครับที่เราเราทำงานด้านวงการบันเทิงเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะเคารพแล้วก็ศรัทธาพระพิฆเนศนี่ตั้งแต่เด็กเลยเพราะแม่เป็นครูนาฏศิลป์เขาจะพาไปครอบครูพาไปไหว้ครูตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนก้าวแบบเอาทุกทาง <laughs> เอาทางวิทย์ก็เอาสายศิลป์ก็เอาฮะ จริงๆก็เคยมีบางเหตุการณ์นะเช่นแบบเราเจอผี ก็ไม่รู้ว่าใช่ผีหรือเปล่านะก็ไปเที่ยวที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางแบบภาคอีสานอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือน ไปนอนพักที่โรงแรม แล้วก็วันนั้นอะเราไปกับเพื่อนๆเราก็เสียงดังไปนิดนึงโวกเวกโวย <laughs> เล่นเกมกันอะไรเงี้ย แล้วก็พอไป นอนครับก็ฝันว่ามีแบบเสียงกุกกุกกักแบบข้างนอกอะไรครับเป็น มีเหมือนเป็นแบบเงาดำๆมีอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เหมือนเหมือนจะเจอผีแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรมันก็เหมือนคล้ายๆฝันแต่แบบ
แต่ก็รู้สึกตัว
ก็รู้สึกตัวอืม
แล้วเราตื่นมา
เราทุกคนก็แบบเจอคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องแบบ ไสยศาสตร์หรือเราก็ไม่ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบ ต้องทำต้องไปครับแค่มีโอกาสมีโอกาสก็ไปเพื่อความสบายใจของเราครับ โอ้โห ถ้าตอนนี้ก็ต้องเป็นการแสดงครับชอบการแสดงแต่ว่าก็ยังโชคดีที่ เวลาที่เราไปออกงานอะไปอีเวนต์เงี้ยครับ เราได้ร้องได้เต้นก็เหมือนแบบได้ฟื้นความความสามารถมาบ้างครับร้องเพลงเราก็จะแบบเลือกเพลงที่โยกได้หน่อยเต้นได้หน่อยเพื่อแบบเราได้เต้นอะไร
อีเวนต์เราจะโยกยังไงเวลาเต้น
ให้ทำให้ดูเลย เขินเอาเพลงที่แบบภูมิใจมากเป็นเพลงประกอบละครเรื่องธารไทป์เพราะเป็นเพลงที่ก้าวร้องแล้วก็แบบยอดวิวเยอะมากทุกคนรู้จักคือเพลงไม่ยอม ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตามฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉันจะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย ทุกการแสดงเลยคือให้ในสิ่งที่ก้าวหน้าไม่เคยทำก้าวเคยไปเล่นละครเรื่องพายสายน้ำแห่งความฝันครับเขาต้องพายเรือ แล้วแบบ ไปพายเรือกับสามสิบฝีพายครับพายเรือยาว ที่ในแม่น้ำน่านซึ่งคนปกติอย่างก้าวอย่างเงี้ยก้าวไม่สามารถลงไปแบบ
พี่ครับขอไปพายสามสิบฝีพายหน่อย
แต่ว่าตัวละครน่ะได้ไปทำเป็นอะไรที่โชคดีมากที่เราได้ไปทำในสิ่งที่แบบ มันยากๆอะไรเงี้ยครับ ก้าวได้เป็นก้าวหน้าใน best version ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นการพัฒนานอกจากตัวเองก็ได้เห็นแบบ ทุกๆคนพัฒนาพยายามสร้างผลงานดีๆให้กับ ผู้ชมผู้ดูได้ชมกัน ก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ ได้อยู่ในยุคที่ วงการบันเทิงเติบโตมากๆแล้วก็ ทุกคนแข่งกันสร้างผลงานคุณภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันอะไรเงี้ยครับเราก็เลยได้โชคดีที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในผลงานคุณภาพนั้นด้วย โอ้โห ก็ต้องให้เต็มสิบแล้วครับทุกๆก้าวทุกๆงานทุกๆวันที่เราผ่านมามันคือการขึ้นบันไดของเราไปเรื่อยๆ เราไม่รู้หรอกว่าบันไดของเรามันสูงแค่ไหน แต่เราก็ก้าวไปเรื่อยๆเราก็ได้มองเห็นพัฒนาการของเรา ชื่นชมกับความสวยงาม แค่นี้เรามีความสุขแล้ว ก้าวอยากเป็น หนึ่งคนที่ทุกคนจำได้ก้าวอยากมี masterpiece ที่ เห็นแล้วคือทุกคนแบบจำได้ว่าเนี่ยคือก้าวหน้า
Challenge ดิ
ครับ
เราก็เลยมีการออดิชั่น
เล็กน้อยๆมาให้เราทำ
ยากไหมเนี่ย
โอเคเราจะมี choice ให้เลือกคนสี่ choice
ครับ
มาอันแรก
พ่อค้าใจดีที่มีพลังสายเวทต้องต่อสู้กับผี
สองนักฆ่าเกษียณที่โดนตามล่า
อืมเกษียณด้วย
ข้อเป็นได้ปะใช่เกษียณแล้ว ข้อที่สาม
หมอดูสุดหล่อใน TikTok ที่กำลังทำนายลูกดวงที่โคตรสวย
อืม
สี่ข้อสุดท้าย
ตัวร้ายซุ่มซ่ามที่ลื่นเปลือกกล้วยต้องไปต่อสู้กับฮีโร่
เอ่อเรื่องแรกที่ก้าวเล่นละครเรื่องแรกใช่ไหมก้าวเล่นเป็นตัวร้าย โหผ่านมาประมาณแบบ เก้าปีสิบปีนะ เราเอาตัวร้ายฟื้นตัวร้ายให้กลับมาอยู่ไหมทั้งเก้าไหมที่สี่
โอเค
ดีไหม
แต่ partner เราวันนี้คือคุณต้น
คุณ partner ครับ เรามาเล่นกันนะครับวันนี้
พร้อมไหมคุณมีชื่อตัวละครดีไหม
พร้อม ไอ้หลง ทุกคนจำหลงได้ไหมครับ เดี๋ยวหลงจะกลับมา เทินเทินเทินมีสาวด้วยมีสาวเทินเทินเฮ้ย ไออุลตร้าแมนไออุลตร้าแมน มาสู้กันดีกว่า สู้กันเลยมามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว อย่ามามาดิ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 มาต่อยเลยต่อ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 ยดิ มาดิ หลบได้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  มา มา โอ้ย ยอมแพ้ตาย
เมื่อกี้เหมือนกับหลงที่เราเคยเล่นไหม
โหปีนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนเลยที่ให้โอกาสก้าวได้ทำงานเยอะมากเดี๋ยวจะมีหนังครับที่กำลังจะฉายเป็นหนังโรงใช่ชื่อเรื่องว่าโศกาภิวัตน์ครับเร็วๆนี้ในช่วงประมาณสิงหาครับอยากให้ทุกคนไปลุ้นกันครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นไงเพราะว่ามีเรื่องราวที่ ทุกคนต้องไปค้นหากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องไปลุ้นกัน ก้าวก็อาจจะ นั่งหั่นแซลมอนอยู่ เพราะตอนนี้ก็เปิดร้านแซลมอนด้วยใช่ครับ ก้าวก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กับก้าว support แล้วก็คอยดูคอยชมแล้วก็คอยให้กำลังใจก้าวมาตลอดในทุกๆเวลาทุกๆโอกาสเลยนะครับก้าวก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำผลงานสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ ครับปีนี้ก็ขอฝากผลงานให้ทุกคนไปรอดูรอชมกันได้นะครับมีหนังเรื่องโศกาภิวัตน์นะครับ on ในช่วงสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็มีละครเรื่อง Still Water มี เรื่อง มหกรรมมนุษย์นะครับ on air ทางช่อง Mono Twenty Nine นะครับส่วนธุรกิจของก้าวนะครับตอนนี้ก้าวทำขนมไทยของจังหวัดเพชรบุรีนะครับชื่อว่าทองนภานะเพชรบุรีนะครับก็สามารถเข้าไปหาไปซื้อกันได้แล้วก็มีร้านแซลมอนนะครับชื่อว่าโอเตะแซลมอนนะครับสามารถสั่งได้ในทุกๆแพลตฟอร์มสั่งอาหารออนไลน์เลยครับ ไม่ชอบทำให้ตัวเองว่าง <laughs> ใช่ไม่ชอบอยู่ว่างๆชอบแบบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆครับ
มันจะมีความเป็น comedy นะอันนี้
ครับ เรื่องล่าสุดที่ผ่านมาเป็น comedy
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เขาบอกว่า
สนุกมากยากยากเรื่องจังหวะแต่ว่าถ้าเรามีแบบ partner ที่แบบเข้าขากันเข้าหัวโอ้โหสนุกมาก